สบายดีทุกคนเมืนน่อนี้มีเขามาทาั้งสีงานเลยเดอ้อมาบอกงานคือเก่าหะละเออทายเห็นนาคอยล้วก็คือแมนนานงานเ <c oughs> มื่อนี้มีงานแม่บ้านเขามาทั้งสีงานเลยสําหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพที่กาลังหาเวียกเห็ดงานทําอยู่เนาะมาฟังกันเลยเดอ้อว่าสิมีงานแถวใดเด้ มื่อวนี้มีงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือน12,000บาทอ่าบ่อนเห็ดงานนแมนยูซา a f ฟ r ารีเวอร์ในบ้านมีกันสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเห็ดนาทีทําความสะอาดบ้านถั่วไปถูกอย่างและงานที่2ก็เป็นงานแม่บ้านคือการอันนิบ่อนเห็ดงานนแมนยูนาวามินเดอ้อ ในบ้านมีกันอยู่สองคนบ่มีสัต์เลี้ยงเนาะกินอยู่ประจําที่บ้านนายจ้างเออเดือนหนึ่งก็มีวันยุทธหายสีวันถา้าเฮาบยุทธมมนเฮาสิได้อที่วันลาหาร้อยและงานที่สาก็เป็นงานแม่บ้านถั่วไปคือการเงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทบนเหตุงานที่แมนอยู่กาลสซิน,น <c oughs> ในบ้านมีกันอยู่สี่คนแต่ข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เด้องานนี่ลักษณะงานก็นกนคือทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้า และงานสุดท้ายอันนี้เป็นงานดูแลผู้สูงอายุเงินเดือน1นึ่งหมื่หาพันบาทาแพงดิพี่น้องผู้ได้ทีอ่ะหมักเบิงผู้สูงอายุเนาะ เงินเดือนหนึ่งหนาพันบาทบนเหตุงานนี่แมอนอยู่น้องจอกหรือว่าศูนย์อิสลามผู้สูงอายุน,ยนี่8ปปีและ60ปีมีอยู่สองคนในบ้านหลังนั้นเนาะอ่าและข้อคนพีนอนกับผู้สูงอายุได้เนาะย่ำกันขึ้นเขาตกนอนกับผู้สูงอายุเออเดือนหนึ่งเพิ่นมีวันยุดธหายสีวันถักห้าบประยุดธ์แมนเท่าใดโอที OT, วันละหาร้อยเด้อสำหรับใครที่อยากได้งานในสีงานนี่เหมือนนี่เขามากอกใบสมัครเลยเด้ออ่าหลายคนถามเขาว่ามา เขามาว่าสมัครงานงหนีเฮงบ้อเอ้ยบยอดี้เฮงเด้อพี่น้งองทุกคนมือหนึ่งซองมือก็ได้งานแล้วเด้อถ้าเขาบวเหลือกงานอาผู้ได้ที่ยากมากก็เข่ามาได้เลยหรือผู้ได้ที่มากจากเล่าเนาะแนะนาให้มีญาติพี่น้องก่อนเด้อที่อยู่ในประเทศไทยจังลงมาสําหรับวันนี้ฉีมาบอกงานซันมีมือหนาะวฉีมาบอกงานใหม่สําหรับวันนี้บ๊ายบาย